ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดบันทึกนะครับของคลิปวิดีโอนะครับใน TikTok นะครับเอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดบันทึกน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดบันทึกก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้นะครับอ่ะแล้วกดสมัครสมาชิกเลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในโซนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มอ่า TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับ อ่ะแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มบันทึกนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอเนี่ยที่เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปเนี่ยโดยการกดที่แชร์ตรงนี้แล้วกด อ่า copy ลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณเนี่ยอยากเพิ่มอ่ายอดบันทึกไปเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะเราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าบริการนะครับที่เราเลือกมาเนี่ยแล้วก็จะเป็นอ่าลิงก์นะครับของอ่าคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดบันทึกจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่า รอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อะไรกันมีจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานกันเลยนะครับ ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะทดลองใช้งานนะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีของขวัญนะครับให้เราอ่าใช้ฟรีกันเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นของขวัญของ TikTok นะครับก็จะมีอ่าทั้งยอดวิวนะครับยอดไลค์ยอดผู้ติดตามนะครับก็แค่ใส่ลิงก์ของตัวเองไปนะครับแล้วก็อ่ากดรับของขวัญตรงนี้ไปนะครับอ่าเขาจะมีเรารับเนี่ยอ่าทุกๆหกชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยครับผมขอจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดบันทึกนะครับมีอยู่ที่หนึ่งครั้งเนี่ยผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดบันทึกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวยอดบันทึกของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้งกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ อ่าต่อมาเนี่ยพอยอดบันทึกขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่อ่าหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็มีเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทาง LINE นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าที่ปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันได้นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็อ่าฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอ่ะแล้วก็เข้ามาใช้งานนะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ